เมื่อก่อนเนี่ยถ้านั่งอยู่อย่างนี้นะเราจะเห็นเลยพวกปลาสะโดปลากรายปลานานาชนิดเนาะโอ้โหมันจะขึ้น ปลาสวายหรือปลาอะไรเมื่อก่อนมันเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติจริงๆที่เนี่ย
บึงวงค้อง บึงน้ำขนาดใหญ่ เนื้อที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ในอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสาธารณะที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยา เป็นแหล่งอาหาร แหล่งประมงน้ำจืดที่เลี้ยงดูผู้คนในตำบลห้วยงู ตำบลนางลือ และตำบลแพรกศรีราชา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำทางการเกษตรให้กับชาวบ้านโดยรอบอีกด้วย
เมื่อเห็นการบุกรุก กันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะ มันก็เกิดความสะท้อนใจ จึงลุกขึ้นมา ต่อสู้ครับเพื่อเอาที่สาธารณประโยชน์บึงคลองเนี่ยกลับคืนให้กับรัฐกับแผ่นดินครับ พอปัญหาการบุกรุกตามมาปุ๊บมันก็มีเอกสารสิทธิ์ออกตามมา แล้วรู้สึกว่ามาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนี่ยให้มาขุดลอกบึงคลองเนี่ยจำนวนสิบล้านบาท พอขุดลอกไปไปพอขุดลอกไปขุดลอกไปบึงยิ่งแคบลงยิ่งแคบลง ยิ่งเล็กลงเล็กลง เราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านบอกเอ๊ะมันทำไมยิ่งขุดยิ่งแคบยิ่งขุดยิ่งแคบปล่อยไว้ลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจากบึงที่กว้างใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็นหนองหรือมันจะกลายเป็นคลองเป็นแอ่งนะคือรู้อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้
สามสิบ ปีที่แล้วมีการออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่สาธารณะบึงวงค้อง เฉลียว ยันศาสตร์ กรรมกรรับจ้างรายวันที่จากบ้านเกิดไปสิ้นนาน กลับมาพบความจริงอันขมขื่น บึงน้ำสาธารณะที่เคยหาผักหาปลาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย บัดนี้กลายเป็นบึงที่มีเจ้าของเสียแล้ว
โดยการทำหนังสือไปให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เหมือนพายเรือในอ่างเนี่ยจาก ตำบลสู่อำเภออำเภอสู่จังหวัด จังหวัดก็ลงมาอำเภออำเภอก็มาตำบลครับมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย จนทำให้เราเกิดความสงสัยว่า มันทำไมจึงเป็นลักษณะนี้ก็จึงทำหนังสือไปถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยนาทนะ ถามเขาว่าไอเอกสารเนี่ยที่จะนำมาพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็ต้องทำหนังสือไปแล้ว ทำหนังสือแล้วให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะนำภาพถ่ายหรือแผนที่ดังกล่าวเนี่ย เอ่อเอามาอ่านแปลมาแล้วก็เอามาพิสูจน์สิทธิ์กันปรากฏว่า เอกสารสิทธิ์เหล่านี้ ออกทับที่สาธารณประโยชน์บึงบางคลองโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
กว่า ยี่สิบ ปีแห่งการต่อสู้ เฉลียวเหมือนกับคนหัวเดียวกระเทียมลีบ เป็นไม้ซีกที่บังอาจงัดไม้ซุง เพียงอาศัยสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด รักบึงน้ำ ป่าหญ้า รักทรัพยากรธรรมชาติ บวกกับความรู้สึกจากการอ่านแผนที่สมัยเป็นทหารเกณฑ์ ทำให้ราษฎรเต็มขั้นอย่างเฉลียว หาญกล้า ต่อสู้ เรียกร้องภาครัฐ เพิกถอนสิทธิ์ในการออกนสสามทับพื้นที่บึงวงค้อง จนในที่สุดศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษาให้เขาชนะคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทวงผืนป่าได้กว่า หกร้อย ไร่ และระหว่างการต่อสู้อันยาวนาน เฉลียวยังสร้างความสมบูรณ์รอบบึงให้กลับมาด้วยการลุยปลูกป่ารอบบึงเป็นพื้นที่ สี่สิบหก ไร่
วิธีการพิจารณามันดำเนินการไปอย่างล่าช้า แต่ทีนี้ เราท้อก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ ถ้าเราท้อไปเราหยุด พอเราหยุดเขาก็หยุดอ่ะ พอเราตามเรื่องทิ้งเรื่องก็ไปถ้าทิ้งตามเรื่องทิ้งก็ไปทิ้ง ใหม่ๆมันก็เหนื่อย แต่มาตอนหลังพอนั่นมันไม่เหนื่อยแล้ว พอเรารู้ว่า มติมีอย่างนี้ไอ้นั่นมีอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนี้คือเราเห็นแนวทางอะเราต้องชนะแน่ มันก็ไม่เหนื่อยอะทำให้มันเหมือนว่ามันเพิ่มพลังให้เราที่จะต้องต่อสู้ต่อไป ยุติครับตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
ทุกวันนี้ทุกเช้าตรู่ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มหากไม่มีกิจธุระจำเป็นใดๆลุงเฉลียวจะมาคอยดูแลปลูกต้นไม้ดายหญ้า ทางวัชพืชที่ขึ้นรกรุงรังระเกะระกะและจัดการพื้นที่บริเวณรอบๆบึงวงค้องเพื่อให้เป็นป่าชุมชนและแหล่งเพาะพันธุ์ปลาลุงเฉลียวทำไปด้วยจิตอาสาและความรักความหวงแหนที่มีต่อบึงวงค้องเขาอยากให้พื้นที่ชุ่มน้ำสาธารณะแห่งนี้ยังคงเป็นประโยชน์เพื่อทุกๆคนเช่นเดียวกับที่เขาเคยสัมผัสและได้รับมาในสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กๆและประโยชน์เหล่านั้นจะต้องยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วย ชัยชนะจากการต่อสู้เรียกร้องบึงวงค้องกลับคืนมาทำให้ลุงเฉลียวมีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่แล้วสิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวังมาก่อนเลยในชีวิตก็เกิดขึ้น นั่นคือเขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทบุคคล
รางวัลลูกโลกสีเขียวเนี่ย ผมว่าดีนะ ผมอยากให้หน่วยงานเนี่ยจัดอย่างนี้ไปโดยตลอดเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยจะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีพลังและกำลังใจ ที่จะปลูกต้นไม้ที่จะรักษา แผ่นดินผืนนี้ให้เป็นโลกสีเขียว แล้วจะเป็นการ อนุรักษ์ทั้ง ดินน้ำป่า
ลุงเฉลียว ยันศาสตร์ เป็นต้นแบบของคนทำดีเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นพลังสีเขียวที่ขับเคลื่อนวิถีแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปกป้องพื้นที่สาธารณะไว้เป็นมรดกของแผ่นดินสืบไป
ทำไปเรื่อยๆทำไม่ได้ตามเป้าหมายในสิ่งตอบแทนที่ตัวเองคิดน่ะตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เราท้อและทำให้เราถอยทำแล้วอย่าหวังสิ่งตอบแทนทำให้มันมีความสุข ทำแล้วนึกถึงไปว่าประชาชนในปัจจุบันและอนาคต จะได้รับประโยชน์อย่างไร